เรามาดูนักล่าฝันคนต่อไปนะครับ ผมว่าเธอคนนี้มีจุดเด่นอยู่ที่บุคลิก และก็หน้าตาที่สะสวย
อ๋อ
รวมไปถึงน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับ นึกถึงจุดอ่อนของเธอไม่ออกเลย
จริงๆจุดอ่อนของเธอนะครับ เธอเคยเล่าให้เราฟังครับว่าจริงๆแล้วเธอไม่ค่อยมั่นใจเวลาที่จะต้องแสดงความเซ็กซี่ทุกครั้งเพราะเธอคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนที่เป็นสาวห้าวๆว่าอย่างนั้นก็ได้นะครับจึงทำให้ชอบร้องเพลงผู้ชายมากเป็นพิเศษแหละครับแต่ในสัปดาห์นี้ อย่างที่เราบอกแล้วครับโจทย์ก็คือทลายจุดอ่อน เขาจะต้องมาออกมาร้องเพลงที่ต้องดึงความเซ็กซี่ดึงความเป็นผู้หญิงออกมาทั้งทางหน้าตาออกมาทั้งทางท่าทางผ่านบทเพลงที่ชื่อว่า Objection แหละครับ
เรามาดูกันนะครับว่าเธอจะเซ็กซี่ได้แค่ไหนกับ เนส V7 ครับ
It's not my fault that you're so irresistible, but all the time I just thought it's inflexible. Every 20 seconds you repeat her name, but when it comes to me, you don't care. If I'm a light or base objection, I someone to be exception. You get away of your actions. I love you for free and I'm not your mother, but you don't even bother. Objection and cry of this triangle. Yeah, they see that, you're falling apart. You have to get no way, I've got to get away. Here's the silicone, I look many more. It's my flaws of your eyes unfixable. But because you know small things don't count. You better put your feet on the ground and see what it about your obsession and time for this triangle. Yeah, they see that, running, running, on this triangle. Yeah, they see that, you got the of this triangle. Yeah, they see that, running, running, you have to get. No way, no, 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 no. I wish there was a chance for you and me. I wish you could find a place to be away It's pathetic, it's a darling, it's a duty, it's a car, it's going on for free. It was never meant to be, but you can try to be hearty, I'll tell like your heart, but don't you count on me, don't you count on me, boy. Oh, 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 I love you, but I'm not your mother. Oh, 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 just the end of this triangle. Oh, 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 you're going a point you have to get. No way, I'm got to get away. No, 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 get away, get away.
เนส V7 ครับ เป็นไงครับเธอเซ็กซี่ขึ้นบ้างไหมคุณทาทา
ค่ะทาคอมเมนต์เลยเหรอคะ สวัสดีค่ะเนส
สวัสดีค่ะ
เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ยากเพราะว่า Shakira เป็นนักร้องคนหนึ่งที่แต่เราเปรียบเทียบกับเขาไม่ได้นะเราต้องเป็นตัวของเราเองแต่ Shakira เป็นนักร้องคนหนึ่งที่ เป็นคนเซ็กซี่เซ็กซี่มากนะคะ พี่ชอบเนสถ้าเนสเซ็กซี่พี่ชอบเนสในแบบไคลี่ครั้งที่แล้วมากกว่าพี่ว่าอย่างนั้นน่ะเนส control ได้ นะคะ อันนี้มันแต่ว่าอันนี้ไงมันคืออะไรนะ ทำลายจุดอ่อนนะคะ หนูทำบางอย่างวันนี้พี่ยังรู้สึกว่าหนูทำไม่เต็มเพราะหนูเป็นห่วงกังวลเรื่องร้องและสายตามันไม่ได้สายตาเพลงนี้มันแบบ seductive คือมันเป็นอะไรที่เซ็กซี่คือสายตาหนู แบบดุดุมากมันไม่ มีแบบ มันต้องมีความรู้สึก เข้าใจคำว่าซืดไหมอะคะคุณท่านผู้ชม
เข้าใจครับพี่
มันต้องซืดมันต้องแบบเนี่ยแบบต้องแบบ อย่างเงี้ยต้องมีการส่งอะไรอย่างนี้ให้พี่เขาแต่พี่ว่าหน้าหนูดุไปแล้วเวลาหนูทำพวก hip roll hip roll ก็คือไหนหนูลองทำ hip roll ให้ท่านผู้ชมดูสิเนี่ยหนูทำไม่สุดอะลูก เวลาทำ hip roll ผู้ชมจะเห็นทาไม่วิ่งเดี๋ยวกันนะ
โอ้ย
สุดๆครับสุดๆซื้ออย่างเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมฮะ
คือมันต้องแบบ มันต้องแน่นกว่านี้ และไอ้พวกเนี้ย เวลาถ้าหนูทำได้ปั๊บเนี่ย ร้องมันจะมาเอง feeling มันจะมาแล้วมันจะ อะไรของมันว่าไปอย่างเงี้ยนะคะ แต่พี่ก็ว่าหนูก็ทำได้ดีแล้วล่ะทำได้ดีที่สุดแล้วล่ะ เพราะว่าพี่นี่ไม่ใช่เซ็กซี่แนวน้องเนสอะค่ะ แต่พี่ก็ชมน้องเนสว่าเก่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับน้องแมวครับ
ครับ
จะออกมาเต้นด้วยเหรอ
คงไม่ถึงขนาดนั้นครับ จะบอกว่า เท่าที่ดูมาเป็นโชว์ที่พี่ชอบที่สุดนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
คือถึงแม้ว่าเราจะยังมีแบบว่า กระโดกกระเดกอยู่บ้างนะครับแน่นอนเราไม่ใช่เขา นะครับก็เซ็กซี่ในแบบฉบับของเรา ก็จะติดในเรื่องของสายตาอย่างที่พี่ทาทาว่านะครับแล้วก็เครื่องติดช้าไปนิดนึงเพราะว่าตอนขึ้นต้นเนี่ยเหมือนว่า ยังโอ้โหยังกระโดกกระเดกมากแล้วก็โดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ยคำว่า objection เนี่ยมันไม่ฮิตโน้ตเลยนะครับเครื่องยังไม่ติดแต่ว่าช่วงหลังๆมาเริ่มบิวบรรยากาศเริ่มดีแล้วคนดูเริ่มแบบว่าเฮด้วยอะไรเงี้ย ก็พยายามจริงๆแล้วเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องเครื่องติดให้เร็วที่สุดจริงๆต้องติดตั้งแต่อยู่หลังเวทีละ นะครับก็ ขอซื้อแค่นี้แหละครับโชคดี
ขอบคุณค่ะ
ไก่ครับ
ครับสวัสดีครับเนส
สวัสดีค่ะ
ตอนแรกเห็นเนสก็โอเคแล้วนะ พอเจอทาทาเข้าไปนี่ก็มีอึ้งเหมือนกันนะฮะ เจอของจริง เสียงของเนสเนี่ยพี่มีปัญหานิดนึงคือว่าตอนที่เราร้องเริ่มต้นมันแบบว่ามันพันกันนะมันคือมันรัวมากเกินไปนะครับ แล้วก็เราไม่ค่อยย้ำกับตัว beat คือจุดจริง ๆของเนสเนี่ยมันไม่ค่อยคือการที่เราจะเอาตัวแบบลิงก์กับดนตรีอ่ะคือจะให้ตัวแบบ move หรือว่าเสียงร้องอะไรไม่ค่อยมี ความที่เราจะไปอินกับดนตรีเนี่ยจะไม่ค่อยมีอันนี้เป็นสิ่งที่ ผิดพลาดมาตลอดนะครับ ส่วนเรื่องดุๆอันนี้พี่ก็ยังโอเคสำหรับหน้าตาเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเพลงที่อาจจะดู aggressive คือก้าวร้าวนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันอาจจะดุเป็นผิดทางไปนิดนึง มันน่าจะดูแบบสะใจนิดหน่อยนะครับ ก็สำหรับ 5 วันแล้วก็มีเวลาในการร้องเพลงเนื้อเยอะขนาดนี้ก็ถือว่าเก่งมากที่จำได้ขนาดนี้นะครับก็ชื่นชมครับ
ขอบคุณค่ะ
พยายามต่อไปจ้ะครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
เนส V7 ครับ